สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี โคกหนองนาพิณแคนฟาร์มบักเด็ก วันนี้มาพบพอกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องวันนี้ เช้าวัน ที่สิบ ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญเนาะ วันนี้นำสาระความรู้ เรื่องของการ เลี้ยงงัว มาฝากพี่ตอนน้องเช่นเคยครับ อันนี้นี่วันนี้ จะมีสาระความรู้อย่างมาก ถ้าติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อน จะไปรับชมนะครับ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งเลยพี่น้องฟังทั้งคุณ อ่าพี่น้องครับมื้อนี้ บ่าวกองพนมไพรพาพี่น้องมา ติดตามการเจริญเติบโตของน้องต้นอ้อย มีอายุ ได้ หกมื้อบ่อ้อย ลูกของคุณแฮปปี้ นะครับงัวที่บ่าวกองได้ไปทำคลอดมา เขาชื่อว่าน้องต้นอ้อย มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยงัวอายุหกมื้อพระท่านในพ่ออาทิตย์ แลนกุนกุนมื้อเช้านี่ นะครับ ผิวพรรณเดี๋ยวพาลูกไปไกลน้องอ้อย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 มานี่ นี่ครับ เขาชื่อว่าน้องอ้อยกับ ไอ้สิง เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวจังมาเมื่อหนาจังสิพามาเฮ็ดคอนเทนต์ไอ้สิง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ มื้อนี้มาเอาน้องต้นอ้อยก่อนอ้ออ้อ นี่ครับพี่น้องงัว ลักษณะแบบนี้บ่าวกองจะมานะบอกพี่บอกน้องแชร์ข้อมูล ลักษณะงัวแบบนี้มีไว้มีแต่ สีหังสีมีเด้อพี่น้องเด้องัวกระดูกหมูนี่ มาสังเกตเบิ่งนะครับ ขนาดออกลูกแล้วก็ยัง เนื้อแน่นเนื้อบ่มีจอยครับเนื้อแน่นเปี้ยคือเก่า บ่มีจอย มีตั้งแต่ สีใหญ่ไปหนานะครับ งัวผู้ใด งัวลาบ่ ซื้อไว้จังได ซื้อไว้จังได ฮะคือว่ามื้อนั้นคือว่าต้นอ้อต้นอ้อย งัวผู้ใดงัวลาบ่แม่นบ่ ยายเติมหาละให้ลาแล้วแม่นบ่ โอ้ยายเติมท่านให้ลาบ่เอามาเบิ่งครับ น้องต้นอ้อยลูกของน้องอ้อ <laughs> บักสิงนี่มากวนหมู่นี่งัวกำพร้าเดี๋ยวมื้อหน้าจะพามา อ่าไปเฮ็ดคอนเทนต์บักสิงแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเอา เป็นหยังจังว่าม่วงงัวกำพร้าเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาเฉลยนะพี่น้องเอาน้องต้นอ้อนะครับเบิ่ง กำลังสิให้ลูกกินนมเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขนาดออกลูกแล้ว ก็ยังเต่งตึงคือเก่านะครับยัง เนื้อหนังมังสาคือเก่า นี่คือลักษณะงัวโครงกระดูกหมูที่บ่าวกองเคยถ่ายคลิปนะครับ ให้นมลูกแข็งแรงนะ แต่ว่าความสูงกับบ่สูงดอกพี่น้องอยู่ยังอยู่ร้อยสามสิบนี่แหละ นะครับ ยังอยู่ร้อยสามสิบนี่ละ นี่ครับสัดส่วน นี่ สายตัวไหนตัวนี้บ่ ง้อไม่ใหญ่อันตือ เออบักสิงแม่ตัวแม่มันตายเลยแหละ นี่ครับ เบิ่งเอองัวกำพร้าเดี๋ยวมันจะพามา พามาเบิ่งบักสิง เออนี่ครับเนื้อหนังโอ้สีแดงดีนะครับอันนี้คือพามาเบิ่งน้องต้นอ้อยนี่น้องต้นอ้อยกำลังกินนมแม่อยู่ อายุได้หกมือพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี่แลนกุนกุนมาท่านในพ่อสัปดาห์ แข็งแรงนะครับ งัวที่บ่าวกล่องพนมไพรได้ทำการเทศคลอดเพิ่นนั่นแหละนะครับ มันที่นี่นี่ลูกของต้นอ้อลูกของ คุณเตี้ยนะครับอีเตี้ย แม่ลูกนะครับออกลูกแข่งกัน นี่ครับลักษณะงัวที่มีไว้นี่ เออมีแต่หางแต่มีแหละพี่น้องเอามาเบิ่งไอ้ไอ้ยังก่อซื้อบุญหลอด นี่แม่ของ บุญหลายหรือบุญหลอดบุญหลายบ่ อีเตี้ยนี่อีเตี้ยที่บ่าวกองเคยนำเรียนงัวโค้งกระดูกหมูที่มีพี่น้อง เขามารับชมหาพันกว่าวิวนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติต้อนรับรับชมเด้อ อันนี้คือคือแม่ของ เอ่อต้นอ้อต้นอ้อ ชื่อว่าคุณเตี้ย บัดนี้เฮามาเบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้เอาเดือนเดียว เดือนเดียวลูกชายของคุณแฮปปี้ อ้อ เขาจำกันบ่ได้บ่อ้อ เฮายังมาอันนี้กันอยู่เด้อย่าเด้อ้อ ข่อยแลนเลยเด้ เอาบุหลายมานี่ มานี่เร็วนี่ครับ ลูกของบรามันบรามันเลือดลอยในพื้นที่เจ้าแฮปปี้ นะครับ เนื้อหนังสัดส่วนนี่ได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ สัดส่วนเป็นพอพันธุ์ บอกง่ายๆว่าเป็นพอพันธุ์ที่สามารถที่จะทับโตได้ คันเฮาเอาไปเป็นพอพันธุ์ที่จะทับโตได้ เบิ่งโครงสร้างของเพิ่นพี่น้อง นี่เบิ่งโครงสร้างใหญ่ หนาตึ๊บนะครับเนื้อเนื้อเนี่ยจะได้แม่กับกับผิวเนี่ยจะได้แม่ นี่ครับ ตะสังตะสัง เมื่อเช้าในผ้าแม่แลนกระโดดอายุเดือนเดียวครับพี่น้องนะไหล ไหลมานี่ไหลอันนี้ไหม กันยกกันยกไก่กันยกไก่เบ้ากองพนมไพรนี่จะจอกซุมือนี่ครับ จะเกิดเชื่องได้อยู่เด้นี่ บุญหลาย ลักษณะ เบิ่งกล้ามเนื้อครับเบิ่งกล้ามเนื้อ แม่เพิ่นก็จะให้นุนมลูกดีบัดนี้ คนเลี้ยงเพิ่นบำรุงดี อาญาเพิ่น บำรุงกล้วยนะครับสามถามสูตรเพิ่นแล้ว เพิ่นให้กล้วยเพิ่นให้กินกล้วยอยู่ประจำ ให้กินกล้วยมันนะแม่เพิ่นก็ให้นม อ่าน้ำนมดีสำหรับลูกตัวนี้นะครับ นี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง มื้อเช้านี่พาแม่กระโดดโดดกระโดดโดด หลาย บุญหลาย ดูครับสัดส่วนโอ้สัดส่วนเพิ่นไหม คักขนาดพุ่น ถือว่าเป็นพอพันธุ์ในชุมชนได้เลยพี่น้อง พอพันธุ์ในชุมชนได้ หุ่นสัดส่วน รูปร่างรูปทรง ใหญ่ นะครับหนา จะนอนนี่นี่จะนอนนี่นี่อ่าเดี๋ยวเขาไปหยอกมันกัน ลาย บุญหลาย นี่ เบิ่งครับหน้าตาย่น หนังหนา หนังหนาคอขาใหญ่ คอขาใหญ่อย่าจ้วงดากข่อยเด้อ เตี้ยเอ้ย คอขาใหญ่บุญหลาย เบิ่ง เขาไปเบิ่งใกล้ๆ เอาไปทำความคุ้นเคยกับเพิ่นก่อน ไป เอาละ เล็งๆไว้อยู่พี่น้อง สามารถที่จะเฮ็ดเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ นี่ รูปรูป อืม ลองลองเกาเพิ่น อืม อืม เพิ่นบ่ค่อยได้ถูกจับแล้วมั้ง นี่บรามันลูกผสมของ อ่าคุณแฮปปี้ คุณแฮปปี้ก็เป็นงัวที่อยู่ในพื้นที่แหละพี่น้อง งัวอยู่ในพื้นที่ นี่ นี่แหละครับลักษณะงัวที่มันเป็นตะเลียงนะพี่น้อง โอ้ยนะครับใหญ่หนา ตึบเลยนะครับ สุดยอดเลยงัวตัวนี้ ว่าบ่ธรรมดานะครับลูกชายของเจ้าแฮปปี้ อ่ากำลังเรียนรู้ที่จะกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งเอารถพี่น้อง มีอาการตกใจบุญหลายไหมบุญหลาย มาบุญหลายอ่ะอ่ะอ่ะ ไปหาต้นอ้อยแล้วบัดบุญหลายกับต้นอ้อยพี่น้อง พอกันแล้วมื้อเช้านี่เกี่ยวกันอยู่ เอา นี่ครับ เอาเอาเอา มันเป็นตะเลี่ยงนะพี่น้องงัวแบบนี้ เป็นตะเลี่ยง เอา ว่าท่านนี่พ่อได้เดือนเดือนเดือนเดียวโค้มเขาละ สัญชาตญาณของงัว นั่นนั่นนั่น อัน เอี้ยเอี้ย ต้นต้น ต้นอ้อต้นอ้อจะเป็นเอื้อยของบุญหลาย นี่ครับ อ่าต้นต้นอ้อยจะเป็นพี่น้องกันกับ เจ้าบุญหลายนี่ มันเป็นตะเลียงเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่งามนะเดี๋ยวเขามาเบิ่ง เพิ่นต้นอ้อยแบบนี้ แดงแป๊ดเลยที่เบากองเห็ดคลอด อันนี้หกมือเด้อพี่น้องเด้อนี่งัวหกมือครับอย่าเฮ็ดน้อง อ้ออ้ออย่าเฮ็ดน้องอ้อนะครับ งัวหกวัน แต่ว่า บ่ทันได้ได้เรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างบ่ทันได้แต่ว่าสีได้พอ สีได้พอพี่น้อง โครงสร้างก็อยู่ที่ อ่าอาจจะบ่ทันได้ได้ปานใด ได้แม่อยู่โครงสร้างนะครับนี่ ตอนนี้กำลังกินนุ่มเนาะ แข็งแรงเร็วครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นงัว อ่าพ่อใหม่นำนั่นแหละเท่าที่มีข้อมูล งัวพ่อใหม่ของหมอที่อยู่ในพื้นที่รุ่งนิรันดร์ฟาร์มนี่ เอ่ยชื่อเพิ่นเลยก็ได้นะครับ รุ่งนิรันดร์ฟาร์มนะครับหมอใน อยู่เขตอำเภอพนมไพรนี่แหละ นี่ครับพามาเบิ่งลักษณะงัวที่มีแล้วนี่ มีแต่ห่างแต่มีแหละเพิ่นว่า ไปยังจังห่างจังมี ลูกปีละโตลูก สองสามเดือนเซิ่งว่าซั่นข้อมูลของย่าเพิ่นเลี้ยง นะครับนี่ ตอนนี้ก็หกมื้อบ่ทันได้พอสัปดาห์ แข็งแรงแล่นอ้อมหญ้าอยู่นะครับถือว่าให้ลูก ได้แข็งแรงลูกแรกก็ออกง่ายนะครับ หนังหนา หนังหนาโครงกระดูกหมู สัดส่วนก็บ่ใหญ่ดอกนะครับก็เชื่องอยู่นะครับเชื่องอยู่ นะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่าวก้องพนมไพรมาติดตาม มาเบิ่งว่างัวที่น่าเลี้ยง งัวที่ อ่าเลี้ยงแล้วเป็นตั้งแต่ ลุบ้านเฮาเอิ้นเป็นตะลุ เป็นตาห่างตะมี นะครับ อ่างัวของย่านะครับงัวของย่าแล้วก็อ่ามาติดตามการเจริญเติบโตของน้องบุญหลาย งัวบราห์มัน คันแม่นจด เอฟ ก็อยู่ เอฟ หนึ่งแหละเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นเลือดร้อยแม่เพิ่นก็เป็นงัวไทย อ่าไทยกลางนะครับเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับก็บอกเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องบอกเพิ่นอยู่ว่า ท่าน จะเอาเป็นพ่อพันธุ์ให้ได้เลยคัน อ่าเลี้ยงแบบ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับเป็นพ่อพันธุ์ให้ได้เลย หลายไปใส่อีกเอา นะครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมา มีมีเวลาเฮ็ดคลิปยังวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีเวลาเฮ็ดคลิปในวันหยุดเอาเอาเอาไปโค้มเขาละบัดนี้ นั่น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  จะไปตำน้องเออมีเวลาเฮ็ดคลิปเลยเดี๋ยวอยู่น้ำพีน้ำนองโดนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมละกันนะครับ อ่ากับเจ้าบุญหลายเดี๋ยวการเจริญเติบโตของน้องบุญหลาย จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับจะเอา อ่าการเจริญเติบนั่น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  ไปกวนเขาละบาดนี่ การเจริญเติบโตของน้องบุญหลาย กับน้องต้นอ้อยที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับบ่าวก้องพนมไพรเนี่ยละมาให้พี่น้องได้ อัปเดตเรื่อยๆนะครับในช่วงที่มีเวลานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์กับพี่น้อง เกษตรกรนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็คงต้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กับ คอนเทนต์หรือว่ากับเรื่องราวที่จะบอกว่า ลักษณะงัวแบบนี้มีไว้ สิมีตาหางตามีเพราะว่าออกลูก ปีละตัวปีละตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ